สวัสดีค่ะ พี่น้องเบิดสู่สุคนแซ่บกับสวดมาแล้วจ้า มื้อนี้เสนอตอนไข่ลูกค่ะ ไข่ลูก ไข่ฮ้างฮัง ไข่เป็ดเวียดนาม มีหลายชื่อจ้ะห่างหายไปโดนพี่น้องอย่าฟ้าวหนีนะจ้ะ <laughs> เมื่อยค่ะเหตุการณ์เหตุงาน ราดน้ำจิ้มไปเลยจ้ะ แกะแล้ว แกะไปแล้ว แดงๆเลย หมากอีหยังพี่น้องฮู้บ่นี่ <laughs> น้ำจิ้มนะ แล้วเบิ่งตัวนี้ หั่นกระเทียมใส่พร้อม น้ำจิ้มอันนี้ แจ่วเกลือ ไม่เหี่ยวครับ น้ำจิ้ม แบบเปรี้ยวหวานไหมคะ กระเทียม ไข่ด้าน แป้งก็แซ่บเลย หวานไป นี่พร้อมน้ำจิ้ม ต้องกินกับผักแพรวเลยจ้ะ เอ้า กล้องไหม บ่ได้ถ่ายโดน ตั้งกล้องหัวขาด <laughs> โอ๊ย สามมันหนเนาะจ้ะ กินเลย กินเลย ทั้งไข้ทั้งเมื่อยจ้ะ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงคลิป หั่นกระเทียมใส่ค่ะ ผมบอกกินฝาดมาหน่อยหนึ่ง แบบมันเก่า พี่ๆน้องๆอย่าฟ้าวหนีจากหนูเด้อจ้า กลับมารับชมรับเบิ่งหนูคือเก่าเลยเด้อจ้า <laughs> เป็นอาชีพเหรอ คันเป็นบักผีพวน สิกินฮอดขวัญอ้ายเอ้ย <laughs> จักว่าจ้างบักผีพวนทุกคน เจียวจากอะไรกันเลย ตำแห้งให้เข้มเลย นั่นเนี่ย อาจจะเป็นระยะที่สอง ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ แต่ว่าหน่วยใหญ่แฮง เกินคำไหม เบิดบ่เอา หนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตเซ็นเซอร์ <laughs> คำใหญ่แฮง ฝนตกดีค่ะจ้ะ ถืกฝนจักหน่อยก็เป็นไข้ อ้อแอะแหะเหรอ หน่วยมัน ไข่เป็ด หน่วยนี้บ่กล้ากินดอกจ้า มัน เบิ่งแหน่ค่ะ พุ้น พุ้นมาค่ะ ก็สิกินช่วยพี่น้องๆเบิ่งเนาะ กินบ่จ้ะ พี่น้องอยากเบิ่งบ่ โอ้ เผ็ดอยู่เด้ คอมเมนต์มาเด้อจ้ะ เพื่ออยากให้กิน เด้อ โอ้ย มันระยะที่ 5 บ่วะ มันมีจักระยะค่ะ นี่อีก เอาสิกินตัวนี้ให้เบิ่ง เอานี่ เอา นี่ มาจ้ะ ผู้ใดมักกิน ผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ หนึ่ง สอง สาม ไข่ด้านมันหนูบ่กินค่ะ มันหย่ำยาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องๆที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง รับชมรับเบิ่งสาวสวนเลยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกับสาวสวนในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณค่ะ